ทุกคนสิ่งที่เราสงสัยมานะฮะหมดหมดข้อสงสัยแล้วนะมันคือกะละมังดำนะครับ มันแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะฮะ กะละมังมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้ยนิกกี้เอ้ย มันคือกะละมังมันไม่ใช่อะไรเลยนิกกี้จะขุดทำไมเนี่ยลูกเอ้ย เนี่ยกะละมังเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วถอยถอยถอย มันคือกะละมังมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เห็นยังกะละมังเนี่ยกะละมังเนี่ย ข้องหายข้องใจยังต้นไม้พังไปหนึ่งต้นเนี่ยฮะ ขุดเพื่อจะดูกะละมังเนี่ยนะ โอเคยัง ข้องใจไหมหายข้องใจยัง ออกไปได้แล้วไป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 ที่อื่นไปไป ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มีไม่มีพอพอ ตีหน่อยดื้อ ดื้อ ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง no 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 อ่ะนะฮะให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนะครับ มันคือกะละมังนะฮะ แล้วกะละมังดำมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยถอยถอยลูก ถอยถอยถอย จะเอากะละมังนี้ไหมจะขุดให้เนี่ยฮะ อยากได้ไหมกะละมังเนี่ยฮะ ไม่ต้องแล้ว มันน่าตีจริงๆนะมันดื้อมากเลยอะ เอา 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 เอาเออจะขุดกะละมังเหรอเอา มันขุดกะละมังแม่นึกว่ามันขุดหาอะไร เอาเอาเอา โอ้ยเหนื่อยใจสำหรับคลิปนี้ จะพา เอฟ ซี พอตอทั่วโลก มาพบกับนิกกี้ หมาขี้ดื้อ ผู้ที่มีความมุ่งมั่น อันสูงส่ง เขาได้ทำการ ขุดดินทะลุรั้วต้นโมก จากรั้วด้านใน ทะลุออกมาที่รั้วด้านนอก โดยทำการกัดต้นไม้ไปหนึ่งต้นได้รับความเสียหาย เพื่อจะมาดูว่า สิ่งที่อยู่ตรงนี้คืออะไรในที่สุด พี่เสือก็เจอแล้ว ว่ามันคือกะละมังสีดำหนึ่งใบ แล้วกะละมังมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง นี่นะฮะกระมังนะฮะ โดยเขาขุดนี่นี่นี่เนี่ยนี่นะฮะนิกกี้ได้ทำการกัดต้นไม้นะฮะเสียหายไปหนึ่งต้นนะฮะเป็นเงินร้อยห้าสิบบาท นะฮะ ตามข้อตกลงที่อิสระได้บอกไว้นะฮะว่า นะครับต้นไม้พังเนี่ยต้องรับผิดชอบนะเสือพาไปร้อยห้าสิบบาทนะฮะแต่พี่เสือจะไม่รับผิดชอบนะฮะคนที่จะต้องรับผิดชอบคือจมรจ
เพื่อนั้นน่ะ
จมรจต้องมาจ่ายร้อยห้าสิบบาท พอแล้วพอแล้วโอ้ยเหนื่อยใจกับนิกกี้อืมตี มาจะเอากระมังออกให้มา
ไม้เราก็นอนอ่ะเนาะ
เอา เอา นี่ เอา ยังไงต่ออีกทีนี้เอา
พลิกพลิก
<laughs> ยังไงต่อ เอา เอาเอากระมังออกมาให้แล้วเอาจะเอาอะไรอีกเอา เอา ยังไงต่อทีนี้เอา ฮะยังไง เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ยังไงต่อทีนี้เอา หยุดไหมเอาไม่หยุดนะฮะ ยังยังไม่หายข้องใจใช่ไหมว่ามีอะไรอยู่ในกระมังหรือว่ายังไง มันไม่มีอะไรเลยนิกเอ้ย อ่ะเดี๋ยวจะแหวกให้ดูอ่ะอยากเห็นอะไรเหรอ ไหนอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเนี่ย มีก็ดินเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มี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 พอแล้วพอแล้วออกมาออกมาจะถมดินคืนแล้วออกมาแล้ว ถมหมาดีไหมเนี่ยฮะพูดยากลังเลยเนี่ยฮะ มันไม่มี อย่าดื้อดิ มันไม่มีพอแล้วจะถมหมาดีกว่าวะพูดยากจังเลย ไม่ต้องพูดเลย เดี๋ยวเหอะให้ลุงจัดการเดี๋ยวลุงพลจัดการ
ไปกลับกกอกไป
เออพูดยากจังเลย
กกอกก็ยอมแล้ว
มันไม่มีอะไรมันมีกระมังอย่างเดียว เอ้า ยังไม่หายข้องใจอีกเอ้าโอ้ย เอ้าเอ้า <laughs> โอ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นหมาอะไรจะ มุ่งมั่นขนาดนี้
มาขยันเลย
เออ
มาขยันขันแข็ง
พอแล้ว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 ไม่มีอะไรแล้วแล้วเสือจะกบแล้วเลย อืม พอแล้ว พอเหอะขอร้อง ขอร้อง อดีดูดีดูดี
ก็เล็กลงเล็กลงเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุดจะกบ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  จะกบจะกบแล้ว ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอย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  กรุณาหยุด กรุณาหยุดด่วน โอ้ย พอเหอะพอเหอะพอเหอะอย่าอย่าอย่าพอแล้ว ค่อยเหนื่อยกับเจ้า โอ้ย โอ้ย ยังข้องใจอีกนะเอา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  เอายังข้องใจว่าอะไรอยู่ในกระมังอยู่นะเอา มันไม่มี นั่นไอ้นิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปหา ของหนักๆมาถมไว้ก่อนนะฮะ อ่ะคอยดูสิ จะขุดอีกไหมเอ้า นี่ เอ้า จะขุดอีกไหม จะขุดอีกไหมจะถม เอาอิฐมาถมแล้วนะ ถอยเลย ถอยมันขุดไม่ได้แล้วถอย เออ เอา เอา ยังไงทีนี้ไม่ต้องเลย มันขุดไม่ได้แล้ว เสือเหนื่อย พอพอ เลิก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  เลิกเลิกเลิกไม่เอา no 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 stop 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 ไม่ทำแล้วไม่หาไม่เล่นแล้วพอแล้ว เสือเหนื่อยนะเหงื่อท่วมตัวหมดแล้วกับนิกเนี่ยฮะ เสือไม่โอเค โอ้ย เหงื่อท่วมตัว เอฟ ซี ดูดูดูยังไม่หยุดอีกยังอีกยังอีก โอ้ย ยัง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  ยัง พอ ถอยเลย ถอย มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรลูกพอแล้วครับพอแล้วครับ เห็นไหม เสือเหนื่อยขนาดไหนเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเพราะนิกเนี่ยฮะ มันใช่เรื่องไหมคนกำลังถอนหญ้าอยู่ดีๆต้องมาเสียเวลากับเองเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ย ต้องไปอาบน้ำใหม่ละ ไม่ยอมจริงๆนะนะจะขุดให้ได้อีกรอบหนึ่งนะนะนะดูดู เออหมดแรงยังไปไปเล่นน้ำมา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  นิกมานี่มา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 เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ หาปลาดีกว่าหาปลาดีกว่า มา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 หาปลาหาปลาอู้ปลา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  โอ้ปลาตรงนี้ปลาตรงนี้ปลาปลา เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าจับให้ได้จับให้ได้ ปลาอยู่ไหนเนาะเอ้าเอานั่นแหละตัวใหญ่ตัวใหญ่ กลับไปที่เดิม ไม่สำเร็จนะฮะ มาหาปลาได้สามวินาที กลับมาที่จุดเดิมอีกแล้ว ไหนอ่ะมันคืออะไร ฮะ จะหาให้ได้เชียวเหรอ มันไม่มีอะไรเลยนะ เอฟ ซี นอกจากกระมังใบเดียวเนี่ย หรือว่าเขามีสัญชาตญาณว่ามีบางอย่างอยู่ข้างในเหรอ โอ้ยเหนื่อยใจ กี่โมงแล้วเนาะ เอฟ ซี อ้าวแปดโมงกว่าแล้ว นะฮะสำหรับ นะการไลฟ์สดเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพี่เสือรู้สึกว่า เหนื่อยที่สุดในรอบสองปีที่มาอยู่กับลุงพลนะ <laughs> ไม่มีวันไหนที่จะเหงื่อท่วมตัวมากขนาดนี้มาก่อนนะฮะ พอแล้วลูกมันไม่มีครับ พอแล้วพอแล้ว